ในฐานะรุ่นพี่จริงๆแอนให้แค่คำแนะนำดีกว่า ใช่เพราะว่าแอนก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งกว่าใครแค่เล่าในเรื่องของประสบการณ์ได้ ก็ฝากทุกคนเชียร์น้องด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของน้อง เพราะเดี๋ยวเร็วๆนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหน้า เดี๋ยวเราจะต้องไปส่งน้องที่สนามบินแล้วนะคะ สนุกมากเลยค่ะ แอนชอบเดินทางไปเวียดนามมาก ๆ เลย ทีมงานที่นู่นดูแลดีมาก แล้วเป็นเหมือนเป็นแคมเปญที่แอนได้ไปไปร่วมงานไปเป็นกรรมการมี สอง แคมเปญก่อน prelim ที่แอนได้รู้จักผู้เข้าประกวดแบบ deeper deeper connection ก็ต้องแสดงความยินดีให้ผู้ชนะด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคนที่ไม่ได้เข้ารอบจะกลับมาใหม่มาสู้ต่อ เพราะว่ามี potential เยอะมากค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ คือหลายคนเก่งมากก็ตอนที่เราประกวด Miss Universe ทุกประเทศก็มีผู้หญิงที่เก่งอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ แต่เพียงแค่เราจะใช้พื้นที่ของเราไปแบบ showcase ความแข็งแรงความมั่นใจของเราได้ยังไง ก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนสู้ๆ แล้วก็อยากให้เขารู้ว่าอันนี้ไม่ใช่สิ้นสุดของของความฝันของเรา Miss Universe อะไรก็ตาม ถ้าเราอยากได้มันจริง ๆ เราต้องสู้แล้วก็กลับมาให้ได้ค่ะ ในฐานะรุ่นพี่จริงๆแอนให้ให้ให้ได้แค่ให้แค่ให้ได้แค่เออโอเค <laughs> ให้แค่คำแนะนำดีกว่า ใช่เพราะว่าแอนก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งกว่าใครแค่เล่าในเรื่องของประสบการณ์ได้ แต่แอนเห็นว่าน้องก็เข้า train ทุกวันเรียนทำนู่นนี่ทุกวันซึ่งมันดีแล้ว เพราะว่าในที่สุดคือตอนที่เราเข้าไปในกองแล้วอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราเรียนจากคุณครูไม่ได้ เราต้องเรียนกับในสถานการณ์เองและแอนเชื่อว่าน้องจะทำได้ดีค่ะ คือทุกอย่างทุกเอ่อ portrait เมื่อวานก็ออกของ Frida Kahlo คือสวยมากๆ ใช่ค่ะ ก็ฝากทุกคนเชียร์น้องด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของน้อง เพราะเดี๋ยวเร็วๆนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหน้า เดี๋ยวเราจะต้องไปส่งน้องที่สนามบินแล้วนะคะ ก็ถ้าใครว่างหรือว่าใครอยากไปส่งน้องก็ฝากมาเจอเจอกันที่สุวรรณภูมิได้เลยค่ะ ปีนี้ยังไม่รู้ค่ะ <laughs> ถ้ามีโอกาสก็อยากไปค่ะ เพราะว่าแอนเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน น้องชายแอนเกิดที่เม็กซิโก เลยอยากไปแบบไปไปดูบ้าง แต่ว่าต้องต้องดูตารางงานก่อนค่ะ ทุกคนสวยอยู่แล้วค่ะ ทุกคนสวยในในรุ่นในรูปแบบของตัวเองแอนจริงๆแอนไม่ได้กลัวกลัวแทนน้องหรือว่าให้อยากให้น้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าน้องสวยในแบบของเขาน้องมีความ authentic ของเขาเองที่จะเป็นจุดเด่นของเขา ซึ่งไม่อยากให้เขาไป worry ว่าอ๋อมันเป็นเมืองลาตินเราต้องกลัวนู่นนี่ คือในที่สุดถ้าเราเก่งเราก็เราหาพื้นที่ที่จะทำให้เรา shine ไม่เราไม่ต้องกลัวใครเลย เพราะว่าเรา shine ด้วยตัวเราเอง
ไม่ตายลาตินแน่นอน
ไม่ตายลาตินแน่นอนค่ะ เพราะว่าไทยแลนด์กลับมาแน่ค่ะ มงสามต้องมาแน่ค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจนั้น เราจะส่งน้องได้ยังไง